สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานในส่วนเนื้อหาของชีววิทยานะคะกับครูน้ำผึ้งศุภอุทุมพร เรื่องแรกที่เราจะต้องเรียนกันก็คือการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ค่ะ นักเรียนลองดูจาก PowerPoint นะคะที่ครูนำขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าที่เซลล์จะต้องมีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์เพื่ออะไร นะคะ ก็เพื่อที่จะรักษาดุลยภาพของเซลล์นะ นักเรียนจะเห็นว่าตามภาพนี้แสดงว่าคนเนี่ยจะต้องมีการหายใจนะคะตลอดเวลา เวลาที่มีการหายใจ และนำเอาแก๊สออกซิเจนลำเลียงเข้าสู่เซลล์ เห็นไหมคะ แล้วก็ต้องมีการลำเลียงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการ หายใจระดับเซลล์เนี่ยนำออกจากเซลล์ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างนะคะที่บ่งบอกว่าเซลล์เนี่ยจะต้องมีการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ นอกจากออกซิเจนแล้วเนี่ยเซลล์ก็ยังต้องมีการลำเลียงนำเอาสารอาหารนะคะเข้าสู่เซลล์ด้วย นะหรือของเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการระดับเซลล์นะคะก็ต้องนำออกจากเซลล์ นะคะอ่ะทีนี้เซลล์คืออะไร ถ้าเราดูในส่วนของ cell theory นะคะทฤษฎีของเซลล์เนี่ยบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายประกอบไปด้วยเซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ เพราะฉะนั้นเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต นะคะ ถ้าหากว่าเซลล์มารวมกลุ่มกันนะคะ เกิดเป็นเนื้อเยื่อถูกไหมคะ ถ้าเนื้อเยื่อมาประกอบกันนะคะก็จะเกิดเป็นอวัยวะ อวัยวะแต่ละส่วนถ้าทำงานร่วมกัน ก็จะเกิดเป็นระบบอวัยวะ นะคะก็คือเป็นระบบต่างๆในร่างกายของเรา และถ้าหากว่าทุกระบบทำงานร่วมกันสัมพันธ์กัน ก็จะเกิดเป็นร่างกายของเราขึ้นมา ทีนี้ส่วนประกอบของเซลล์มีอะไรบ้าง โครงสร้างพื้นฐานของเซลล์จะมีด้วยกัน 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ก็ได้แก่เยื่อหุ้มเซลล์ ผนังเซลล์ นะคะ ส่วนที่ 2 คือนิวเคลียส แล้วก็โครงสร้างในนิวเคลียส นะคะแล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือไซโตพลาซึมและโครงสร้างในไซโตพลาซึมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการลำเลียงสาร นะเข้าและออกจากเซลล์นักเรียนก็ต้องรู้จักโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ลักษณะโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นอย่างไรบ้างนะ ถ้านักเรียนลองดูจากภาพนี้ จะเห็นว่า มีการตัดนะคะเอาส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วลองขยายมา ภาพนี้เป็นแบบจำลองนะคะ เป็นแบบจำลองของเยื่อหุ้มเซลล์ภาษาอังกฤษเยื่อหุ้มเซลล์ใช้คำว่า cell membrane หรือ plasma membrane โมเดลนี้เขาเรียกว่าเป็น fluid mosaic model ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ที่คำว่า mosaic นะคะเพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์ประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างมากมายส่วนแรกเลย นะคะก็คือส่วนที่เป็นไขมันนะคะฟอสโฟลิพิด bilayer ส่วนที่เป็นฟอสโฟลิพิดนะคะนักเรียนเห็นโครงสร้างนะคะฟอสโฟลิพิด bilayer ก็คือมีส่วนของฟอสโฟลิพิด2ชั้นนะคะหันส่วนที่เป็น polar head นะคะออกไป แล้วก็หันส่วนที่เป็น non polar tail นะคะเข้ามาเพราะส่วนที่มีขั้วนะคะหัวส่วนหัวที่มีขั้วหันออกเห็นไหมคะ ด้านล่างเหมือนกันหันส่วนที่มีขั้วหันออกไปแล้วก็ส่วนที่ ไม่มีขั้วนะคะก็คือ non polar ส่วนหางหันเข้ามาประกบกันในลักษณะนี้เพราะฉะนั้นไขมันนะคะลิพิดหลักๆนะลิพิดหลักๆที่พบก็จะเป็นส่วนของฟอสโฟลิพิดอีกส่วนหนึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามี คอเลสเตอรอล นะมีคอเลสเตอรอลที่แทรกอยู่ในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ด้วย นอกจากลิพิดในกลุ่มของฟอสโฟลิพิดแล้วก็ลิพิดในกลุ่มที่เป็นพวกคอเลสเตอรอลแล้ว นักเรียนก็จะเห็นว่า ส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีโปรตีนนะคะ มีโปรตีนเนี่ยแทรกอยู่โดยทั่วๆไปเลย นะซึ่งโปรตีนที่แทรกอยู่นี้ก็ มีหลายหน้าที่นะคะแต่ว่าส่วนที่สำคัญที่ครูอยากจะให้สังเกตก็คือในส่วนของโปรตีนที่เป็นโปรตีนลำเลียงนะคะเดี๋ยวเราจะพูดกันใน part ต่อไป โครงสร้างอีกส่วนนักเรียนจะเห็นสายของคาร์โบไฮเดรตเห็นไหมคะ อันนี้คือสายของคาร์โบไฮเดรตถ้าสายของคาร์โบไฮเดรตประกอบอยู่กับโปรตีน เราก็จะเรียกว่าเป็นไกลโคโปรตีนถ้าสายของคาร์โบไฮเดรตประกอบอยู่กับลิพิดเราก็จะเรียกว่าเป็นไกลโคลิพิด เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโครงสร้างของ cell membrane ก็คือโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมาย เห็นไหมคะ ทบทวนอีกสักครั้งหนึ่ง มีฟอสโฟลิพิดนะคะ bilayer เห็นไหมคะ ส่วนหัว นะ polar head หันออก ส่วนหางนะคะ non polar tail หันเข้า มีโปรตีนแทรกอยู่ นะคะ มีคอเลสเตอรอล แล้วก็มีสายของคาร์โบไฮเดรต ทีนี้คำว่า fluid mosaic model อย่างโมเสกมันก็เกิดจากการที่มีองค์ประกอบหลากหลายนะคะ มีองค์ประกอบหลาย ๆ องค์ประกอบ ทีนี้คำว่า fluid มันแสดงให้เห็นว่าส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเหมือนกับมันเหมือนเคลื่อนไหว นะคะตลอดเวลา ไม่ได้แบบจะอยู่นิ่ง ๆ นะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเป็นแบบจำลองลักษณะเนี้ยเราก็เลยเรียกว่าเป็น fluid mosaic model สารทุกอย่างลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ไหม สารชนิดไหนบ้างนะคะที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ เพราะฉะนั้นมาดูสิคะ ส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน คำว่าเยื่อเลือกผ่านเขาก็ใช้คำว่าเป็น selectively permeable membrane นะ ด้วยสมบัติของการเป็นเยื่อเลือกผ่านตรงนี้ เยื่อหุ้มเซลล์จึงมีหน้าที่ในการควบคุมการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้คือ แล้วการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์เนี่ยมีกี่รูปแบบอะไรบ้าง ลองมาดูที่รูปแบบแรกกันนะคะ รูปแบบแรกเลยเนี่ยครูอยากจะพูดถึง simple diffusion ก็คือการแพร่ ปกติแล้วนักเรียนน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่า ถ้าพูดถึงหลักของการแพร่ สารจะเกิดการแพร่ก็คือแพร่จากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสารมากไปน้อย นะคะ หรืออาจจะกล่าวว่าสารมีการแพร่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารนะคะมากไปน้อย อันเนี้ย เรารู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาตามภาพนี้ นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้ก็คือส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ นะฟอสโฟลิพิด bilayer เห็นไหมคะ เป็นโครงสร้างแบบประมาณนี้ ทีนี้ ด้านนอกนะคะ บริเวณด้านนี้ บอกว่า high concentration แสดงว่ามีความเข้มข้นของอนุภาคสารหรือความหนาแน่นของอนุภาคสารมาก ก็จะเกิดการลำเลียงผ่าน นะส่วนของชั้นของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วเข้ามาได้ บริเวณตรงนี้ก็ต้องมีความเข้มข้นของอนุภาคสารที่ต่ำกว่า เขาก็ใช้ว่าเป็น low concentration จากภาพนี้เห็นไหมคะ เริ่มมีการ diffusion และมีการแพร่นะคะของอนุภาคสารนะคะ เกิดการแพร่จนกระทั่งเข้าสู่ภาวะสมดุลที่เป็น equilibrium ซึ่งปกติแล้วเราจะรู้ว่า ถ้าเป็นคำว่าภาวะสมดุลของการแพร่เนี่ยจะใช้ว่าเป็น dynamic equilibrium ก็คืออนุภาคสารมันไม่ได้หยุดนิ่ง แต่เกิดการแลกเปลี่ยนเคลื่อนที่ไปมาอย่างสมดุล หลังจากเรารู้จักหลักของการแพร่แล้วอะค่ะ ก็ต้องมาดูว่าการลำเลียงสารด้วยการแพร่แบบ simple diffusion นี้เนี่ย นะเราจะพิจารณาได้จากอะไร ว่าสารชนิดไหนจะเกิดการแพร่เข้าสู่ เซลล์หรือว่าออกจากเซลล์ได้โดยผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์ นักเรียนก็จะเห็นว่านะ พิจารณา ประเด็นแรกเลยนะคะ ก็คือต้องดูว่ามันเป็นสารที่ละลายในลิพิดได้หรือไม่ เนื่องจากว่าเป็นฟอสโฟลิพิด bilayer เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสารชนิดไหนถ้าละลายในลิพิดได้ มันก็ผ่านในส่วนของชั้นฟอสโฟลิพิด bilayer นะเข้ามาได้ 2. ต้องมาดูว่าขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ถ้าหากว่าเป็นสารที่มีขนาดใหญ่ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นสารที่มีขนาดเล็ก มันก็สามารถที่จะผ่านฟอสโฟลิพิด bilayer นะคะในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์เกิด simple diffusion ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาดูว่า อย่างกรณีของกรดไขมันนะคะหรือวิตามินที่ละลายได้ใน ลิพิดใช่ไหมคะนะกรดไขมันหรือวิตามินที่ละลายได้ในลิพิด อย่างวิตามิน A D E K ละลายได้ในลิพิด ก็สามารถที่จะเกิด simple diffusion ได้ นะผ่านทางฟอสโฟลิพิด bilayer ได้ อีกส่วนหนึ่ง อย่างกรณีของแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สที่ก็ไม่ได้ละลายในลิพิดนะคะ ไม่ละลายในลิพิด แต่แก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์มีขนาดเล็ก เป็นสารที่มีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงสามารถที่จะแทรกผ่านโมเลกุลของฟอสโฟลิพิดได้ นะคะ เพราะว่ามันมีขนาดเล็ก ดังนั้นแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็สามารถเกิด simple diffusion ได้ ทีนี้มาดูการลำเลียงสารโดยวิธีต่อมา ก็คือการออสโมซิส การออสโมซิสคืออะไร การออสโมซิสถ้าจะเรียกกันง่ายๆ ก็คือเหมือนเป็นการแพร่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่าน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนลองดูจากภาพนี้ มีการนำเอา selectively permeable membrane ก็คือเยื่อเลือกผ่านมากั้นเอาไว้ บริเวณด้านนี้มีความเข้มข้นของสารนะมาก ส่วนด้านนี้มีความเข้มข้นนะคะของสารละลายต่ำกว่า เพราะฉะนั้นถ้าดูที่อนุภาคของน้ำ น้ำที่อยู่ในบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายต่ำ น้ำก็ต้องมีมากนะ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดการออสโมซิสจากบริเวณที่มีน้ำมาก ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย นักเรียนดูจากภาพนี้ เกิด movement of water ก็คือมีการเคลื่อนของน้ำนะจากบริเวณที่มีน้ำมาก ไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อย หรือเราอาจจะบอกได้ว่า เคลื่อนที่จากบริเวณที่น้ำมากก็คือมีความเข้มข้นของสารละลายต่ำไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูงนั่นเอง การออสโมซิสสำคัญอย่างไรนะคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบด้านบนนะคะ animal cell ด้านบนเป็นลักษณะของเซลล์สัตว์ ด้านล่าง plant cell นะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของเซลล์พืช นักเรียนจะเห็นว่าในส่วนของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ เมื่อเวลาที่เรานำเอามาไว้ในสารละลายที่ต่างชนิดกันนะคะ ความเข้มข้นของสารละลายแตกต่างกัน สภาพเซลล์ก็จะแตกต่างไปด้วย ลองสังเกตที่ภาพแรกนะคะ ถ้าหากว่าอันนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง ถ้าเรานำเอาเซลล์เม็ดเลือดแดงนะไว้ในสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ น้ำก็จะเกิดการออสโมซิสจากข้างนอกนะคะ เข้าสู่ข้างในเซลล์ แล้วเซลล์ก็จะเต่งมากขึ้นจนอาจจะแตกได้นะคะนะเกิด hemolysis ก็คือเกิดการแตกของเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ ดังนั้นสารละลายนะคะ สารละลายชนิดที่มีความเข้มข้นของสารละลายเนี่ยต่ำกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ เราก็จะเรียกสารละลายชนิดนี้ว่าเป็น hypotonic solution ถ้าหากว่านำเอาเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะไปไว้ในสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่าๆกัน พอๆกัน กับความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ น้ำก็เกิดการออสโมซิสนะคะแพร่เข้าและออกอย่างสมดุล นะคะ ดังนั้นชนิดของสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่าๆกัน นะคะ ความเข้มข้นของสารละลายเท่าๆกันกับความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ เราก็จะเรียกว่าสารละลายชนิดนั้นเป็น isotonic solution สภาพเซลล์ก็จะ normal นะคะเป็นปกติ ทีนี้ถ้าหากว่านำเอาเซลล์เม็ดเลือดแดงไปไว้ในสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงนะคะสูงกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ ทิศทางของน้ำน่าจะเป็นอย่างไรคะ ก็จะเกิดการออสโมซิสของน้ำ จากในเซลล์ออกไป นอกเซลล์ นะคะจากในเซลล์ออกไปนอกเซลล์ สภาพเซลล์ก็อาจจะเหี่ยว นะคะเสียสมดุลได้ ทีนี้มาดูที่เซลล์พืชบ้าง องค์ประกอบของเซลล์เนี่ยเซลล์พืชจะต่างจากเซลล์สัตว์ เพราะเซลล์พืชมีผนังเซลล์ เซลล์สัตว์ไม่มีผนังเซลล์ ในส่วนของเซลล์พืชนะคะมีผนังเซลล์ ถ้าหากว่าเรานำเอาเซลล์พืชเตรียม ตัวเซลล์พืชเนี้ยนะไปไว้ในสารละลายชนิดที่เป็น hypotonic solution เซลล์จะเต่งแต่ไม่แตกเห็นไหมคะ นะเต่งแต่ไม่แตกเพราะอะไร นะไม่ได้เสียสภาพของเซลล์ เพราะมีแรงต้านจากผนังเซลล์ช่วยไว้ ทีนี้ถ้าหากว่านำไปไว้ในสารละลายชนิด isotonic solution ก็สภาพสมดุล ถ้าไว้ใน hypertonic solution ล่ะ นะเซลล์เหี่ยวนะคะเกิดเขาเรียกว่าเป็น plasmolysis นะคะ plasmolyze เนี่ยนะคะก็คือ plasmolysis เกิดกระบวนการนี้ปรากฏการณ์นี้เซลล์เหี่ยว แต่ก็ไม่เสียสภาพ เพราะมีแรงต้านจากผนังเซลล์ช่วยไว้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้จักในเรื่องของกระบวนการออสโมซิสเพราะว่ามันก็สำคัญ ถ้าเซลล์จะอยู่ในสภาวะที่สมดุลได้นะ งั้นส่วนของสารละลายที่อยู่โดยรอบนะคะก็ไม่ควรที่จะมีความเข้มข้น ต่ำ หรือสูงกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์จนเกินไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะเสียสมดุลได้ เรารู้จัก simple diffusion แล้ว รู้จักการ osmosis แล้ว มาดูการแพร่อีกแบบหนึ่งบ้าง อันนี้ก็คือการแพร่แบบ facilitate นะคะ หรือ facilitate diffusion การแพร่แบบ facilitate เนี่ย มันจะเป็นการลำเลียงสารผ่านโปรตีนลำเลียง นักเรียนจะเห็นว่าส่วนนี้คือเยื่อหุ้มเซลล์เห็นไหมคะ ถ้า simple diffusion เนี่ยก็คือผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แล้วผ่านตรงส่วนบริเวณที่เป็นฟอสโฟลิพิดเนี่ยได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าสารบางชนิดนะคะที่มันมีอนุภาคที่แบบขนาดใหญ่นะคะหรือไม่สามารถที่จะผ่านในส่วนของลิพิดลงมาได้นะคะ ก็จะต้องผ่านช่องทางของ transport protein นะคะก็คือผ่านโปรตีนลำเลียงที่แทรกอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ นะซึ่งโปรตีนลำเลียงเนี่ยมันก็จะมีความจำเพาะกับสารที่ลำเลียงด้วย นะคะตัวอย่างของสารที่ลำเลียงโดยวิธีนี้ก็เช่นการลำเลียงกลูโคส นะคะการลำเลียงกลูโคสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะก็จะใช้วิธีนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้มี simple diffusion osmosis นะคะแล้วก็การแพร่แบบ facilitate นะกรณีนี้ทิศทางนะคะ facilitate diffusion ทิศทางการแพร่ก็แพร่จากบริเวณที่ มีความเข้มข้นของอนุภาค นะหรือความหนาแน่นของอนุภาคสูงไปต่ำ เพียงแต่ว่ามีโปรตีน นะคะ transport protein เนี่ยเป็นโปรตีนตัวพาเท่านั้นเอง นะคะมันก็จะทำให้ในเรื่องของอัตราในการอัตราเร็วเนี่ยในการลำเลียงสารเนี่ยนะคะอาจจะสูงนะสูงขึ้นได้ทีนี้ ถ้าในกรณีที่ เราต้องการจะลำเลียงสาร จากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสารเนี่ยจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสาร ต่ำไปสูงบ้างล่ะ อย่าง simple diffusion นะคะหรือ facilitate diffusion เนี่ยก็คือลำเลียงจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสารนะคะคือจาก สูงไปต่ำถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นวิธีนี้อันนี้ก็คือ active transport นักเรียนจะเห็นว่าถ้าหากเราต้องการลำเลียงสารจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสารนะคะ ต่ำไปสูงคือกลับทิศนะต้องใช้พลังงานจากเซลล์มาช่วย ครูให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นะเห็นไหมคะ ต้องใช้พลังงานจากเซลล์มาช่วย นะ ต้องการลำเลียงสารนะคะจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสาร นะคะ ต่ำไปสูง ต้องใช้พลังงานจากเซลล์ในรูปของ ATP มาช่วย และผ่านโปรตีนที่เป็นตัวพา เห็นไหมคะ กระบวนการแบบนี้เราเรียกว่าเป็น active transport นะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น กระบวนการโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มในการส่งกระแสประสาทเป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกัน นักเรียนจะเห็นว่าอย่าง diffusion หรือ facilitate diffusion ถือว่าเป็น passive transport นะคะไม่ได้ใช้พลังงานจากเซลล์นะเข้ามาเห็นไหมคะ diffusion simple diffusion ผ่านเข้าสู่เซลล์หรือว่าลำเลียงออกจากเซลล์เนี่ยนะคะก็ทาง phospholipid bilayer ได้เลย แต่ส่วนของ facilitate diffusion ก็คือกรณีของสารนะคะที่ลำเลียงผ่านโปรตีนลำเลียง ใช้โปรตีนเป็นตัวพา แต่ทิศทางก็คือจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสารสูงไปต่ำ ทีนี้กรณีที่จะเกิด active transport คือต้องมีการใช้พลังงานจากเซลล์เข้ามาช่วยเพื่อทำอะไร ก็เพื่อที่จะมีการลำเลียงสารจากบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนุภาคสาร ต่ำไป สูงเห็นไหมคะ ก็ต้องผ่านโปรตีนนะคะตัวพานี้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าในกรณีที่ สารมันมีอนุภาคขนาดใหญ่ล่ะ ใหญ่เกินกว่าที่จะลำเลียงผ่านชั้นลิพิดหรือโปรตีนลำเลียงในเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรง นะคะ มันจะต้องมีวิธีการลำเลียงสารอย่างไรบ้าง ก็ต้องใช้การลำเลียงสารโดยสร้าง vesicle ก็คือสร้างถุงเป็นถุงอย่างไร กรณีแรกก่อน กรณีแรกคือสร้างเป็นถุง vesicle นะคะ จากภายในเซลล์ลำเลียงออกไปข้างนอกนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น exocytosis นะสารอยู่ภายในนี้บรรจุใน vesicle เคลื่อน vesicle มานะคะชิดกับในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ ปล่อยออกไปข้างนอก แต่ถ้าเป็นการลำเลียง สารนะเข้าสู่เซลล์แบบ การสร้างเป็นถุง vesicle นะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นกระบวนการ endocytosis ซึ่งกระบวนการ endocytosis จะมี 3 วิธีด้วยกัน นักเรียนดูจากภาพเปรียบเทียบ วิธีแรกคือ phagocytosis นะคะ ก็คือการใช้การไหลไซโตพลาซึมออกไป ในลักษณะที่เป็นเท้าเทียม เราเรียกเท้าเทียมนี้ว่าเป็น pseudopodium เห็นไหมคะนะแล้วก็ไปโอบล้อมอนุภาคของสาร นะคะ แล้วก็นำเข้าสู่เซลล์ในรูปของ vesicle นะคะ เพราะฉะนั้นพวกอนุภาคสารเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ในรูปของของแข็งเห็นไหมคะเนาะนำเข้ามา ทีนี้ถ้าเป็น pinocytosis ล่ะ pinocytosis ก็คือมีการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามา นะคะเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์นะแล้วก็นำเอาอนุภาคสารเนี่ยเข้ามาแล้วหลุดเป็นถุง vesicle เข้ามาและวิธีสุดท้าย receptor นะคะ receptor ทำยังไงก็คือ คล้ายๆกันกับ pinocytosis เลย แต่มันจะต้องอาศัย receptor คือตัวรับที่จำเพาะเจาะจงกับสารที่จะนำเข้าสู่เซลล์ เห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยสารชนิดไหนที่แบบมันไม่จำเพาะนะคะไม่ตรงกันกับ receptor มันก็ไม่สามารถจะลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้า endocytosis นะคะ วิธีแรกคือ phagocytosis นะคะ ยื่นไซโตพลาซึมมาล้อมอนุภาคของสารสร้างเป็น pseudopodium นะคะ pseudopodium นะคะเท้าเทียมนะ นำอนุภาคของสารเข้าสู่เซลล์ในรูปของ vesicle ตัวอย่างก็เช่นการจับกินอาหารของอะมีบาหรือการที่จะ จับ ทำลายนะคะจุลินทรีย์ของเซลล์เม็ดเลือดขาวในกลุ่มของ phagocyte พวกนี้วิธีต่อมาก็คือ pinocytosis นะคะอันนี้ก็ลำเลียงอนุภาคของสารในรูปของสารละลายนำเข้าสู่เซลล์นะคะก็คือเว้าเข้า และสุดท้ายนะคะก็คือการนำสารเข้าสู่เซลล์โดยอาศัยตัวรับนะหรือใช้คำว่าเป็น receptor mediated นะคะ endocytosis ก็คือมีตัวรับที่จำเพาะเจาะจง นะคะกับสารที่จะนำเข้าสู่เซลล์ แล้วก็มีการเว้าส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปในไซโตพลาซึมเป็น vesicle แล้วก็หลุดเข้าสู่ภายในเซลล์ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับในวันนี้นะก็ได้มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์แล้วนะคะนักเรียนก็ต้องทบทวนความรู้ในส่วนนี้เพื่อที่จะใช้ในการเรียน บทเรียนต่อไปนะคะวันนี้ จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ